สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ นี่ครับธาตุบางแก้ว <laughs> แตกฝักไปแล้วรอบหนึ่งรอบนี้ออกดอก แต่รอบนี้รู้สึกเป็นเชื้อรานะครับ ตรงนี้ นี่เป็นเชื้อราเชื้อราดี นี่ครับไม่ได้ผสมนะครับ ก็เก็บเกสรไว้นะครับ เพราะว่า ฝักน้องแตกไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็ อันนี้เป็น บอนสีสิบหมื่นนะครับ ดูโทรมมากครับเพราะน้องอุ้มฝักนะครับนี่ นี่ก้านดอกนะครับเพิ่งแตกไปนะครับ ฝักแตกไปนะ นะครับ วันนี้ก็นี่ครับเบิดชัยก็มี อ่าบอนเมล็ดบอนสีนะครับ นี่ครับทุกท่าน นี่ครับเมล็ดบอนสี ใครที่อยากได้เมล็ดบอนสีเอาไปเพาะสนุกสนุกนะครับ ก็วันนี้เบิดชัยมีแบ่งนะครับ ก็แจ้งก่อนนะครับว่า พ่อนะครับเกสรพ่อเป็นธาตุบางแก้ว นะครับธาตุบางแก้วต้นเนี้ย ผมเอาเกสรเนี่ยครับมาผสมกับ บอนสีสิบหมื่นต้นนี้นะครับเนาะสิบหมื่นเป็นบอนสีโชว์กระดูกนะครับ สวยมากสิบหมื่น นี่ครับ อันนี้คือแม่แม่อุ้มฝักนะครับ แม่อุ้มท้อง อันนี้คือเกสรพ่อนะครับ นี่ครับแล้วก็ผสมแล้วฝักแตกแล้วนะครับ ได้เมล็ดบอนสีมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เมล็ดบอนสี ถ้าเป็นเมล็ดใหญ่ ๆ นั้นไม่ใช่นะครับ นี่ครับ เมล็ดบอนสีจะอันเล็กๆนะครับ เนี่ย นี่ครับเมล็ดบอนสี แล้วก็ ขอแจ้งก่อนนะครับว่า ท่านไหนนะครับที่รับเมล็ดบอนสีไปเพาะนะครับ แล้วนะครับลูกออกมาไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่นี่คือต้องทำใจนะครับ <laughs> คือเมล็ดบอนสีคือเขาจะไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่นะครับเนาะก็มันจะมีบางต้นนะครับที่เหมือน แล้วก็บางต้นก็อาจจะแปลกแหวกแนวไปเลยนะครับ บางต้นก็อาจจะได้บอนกาบนะครับ เพราะ จากที่ผมเพาะเมล็ดมานะครับ ก็ไม่ค่อยเหมือนหรอก แต่เราจะได้ไม้ใหม่ๆแค่นั้นเองนะครับ บางต้นก็เป็น ใบไผ่นะครับ ใบไผ่บอนกาบใบกลมนะครับ มีหมดนะครับในเมล็ดเนาะคือเราอย่าไปคาดหวัง ว่ามันจะเหมือนพ่อเหมือนแม่นะครับ แต่สีสันจะคล้ายๆก็มีนะครับเนาะคล้ายๆนะครับ ผมบอกก่อน แล้วก็ <clears throat> ถ้าอยากให้เหมือนพ่อเหมือนแม่มากที่สุดก็คือนี่ครับ หน่อนะครับหน่อกับ หน่อกับชิ้นผ่าเขี้ยวนะครับ อันนั้นคือเหมือนแน่นอนนะครับ อันนี้อธิบายไว้ก่อนเนาะแล้วก็ คนที่รับไปนะครับ คนที่รับเมล็ดบอนสีไป แล้วก็เอาไปเพาะนะครับ มันก็จะ งอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับ จะให้งอกทุกเมล็ดก็ไม่มีนะครับเนาะ <laughs> เบิดชัยก็จะแจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่แบบ ที่อยากเพาะจริง ๆ นะครับ ที่อยากเอาไปลองเพาะนะครับเนาะผมก็จะบอกไว้ก่อนนะครับ ก็จะมาโวยวายใส่ผมไม่ได้นะครับ <laughs> มันมีความเสี่ยงนะครับทุกท่าน อันนี้ขอคนที่รับได้นะครับเนาะว่าอยากเพาะนะครับเนาะแล้วถ้ามันไม่งอก มันอาจจะงอกน้อยหรือมันงอกมากก็แล้วแต่ดวงนะครับ คืออันนี้คือที่ประสบการณ์ผมก็มีนะครับเนาะผมซื้อมาจากคนอื่นก็เป็นแบบนี้ก็มีนะครับ แต่อันนี้คือจะเป็นการแบ่งปันให้เอาไปเพาะกันนะครับเอาไปลองกันเนาะ อันนี้ ผมจะเอาเพาะเองนะครับเนาะผมจะเอาเพาะเอง แล้วก็ส่วนที่ผมจะแบ่งก็จะมีนี่ครับ ยี่สิบเมล็ดนะครับยี่สิบเมล็ดแถมห้าเมล็ดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับนี่ เมล็ดบอนสีเป็นแบบนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นยี่สิบเมล็ดบวกห้าเมล็ดนะครับ ยี่สิบเมล็ดแถมห้าเมล็ดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองนะครับก็จะมี สิบสองชุดนะครับเนาะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับในนี้มี ยี่สิบเมล็ดนะครับแถมห้าเมล็ดนะครับ ก็เอาไปลองปลูกลองเพาะกันได้นะครับ วิธีเพาะก็ไม่ยากนะครับเนาะ ใช้พีซมอสนะครับเนาะพีซมอสเอาใส่ในกล่องนะครับ แล้วก็ ฉีดน้ำให้ชุ่มนะครับ ถ้าจะให้ดีเอาเมล็ดบอนสีแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับก็คือเอาน้ำใส่ในนี้แหละหนึ่งคืนนะครับแล้วก็ อีกวันหนึ่งก็เอาเมล็ดบอนสีที่อิ่มน้ำแล้วนะครับไปเพาะนะครับนี่ นี่ครับเมล็ดบอนสีของผม พ่อเป็นทาสบางแก้ว แม่เป็นสิบหมื่นนะครับเนาะมี สิบสองชุดนะครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับนี่สิบสองชุดในนี้ก็จะมียี่สิบบวก ห้านะครับก็ยี่สิบเมล็ดแถมห้าเมล็ดนะครับก็ขอคนที่รับได้นะครับ <laughs> เอาคนที่รับความเสี่ยงได้ว่ามันจะงอกหรือไม่งอกนะครับก็ แล้วแต่ท่าน <laughs> แล้วแต่ดวง <laughs> อันนี้ผมก็เพิ่ง ฝักก็เพิ่งแตกมานะครับเนาะก็ ยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับส่วนไอ้ที่ปลูกไว้ธาตุบางแก้วที่ปลูกไว้อันนี้ ก็งอกแล้วนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับแต่มันงอกแล้วล่ะมันงอกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูวันหลังนะครับเนาะ ที่ผมอ่าอันนี้ก็ เป็นฝักจากต้นนี้แหละนะครับผมเพาะไว้ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็ <laughs> แล้วแต่ดวงอ่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ครับ คนที่รับความเสี่ยงได้นะครับ ก็ลองดูนะครับเนาะ <laughs> มันมีความเสี่ยงเหมือนซื้อหวยอ่ะมันอาจจะออกมาเป็น เอ่อบอนสีลูกไม้ที่แบบแปลกก็ได้นะครับเนาะใครจะไปคาดคิดนะครับกับเมล็ดบอนสีแต่ของผมอันนี้คือเมล็ดบอนสีของจริงนะครับนี่ เนี่ยครับเห็นไหม นี่ครับดอกบอนสีเป็นแบบนี้นะครับก็คือ ต้นนี้เป็นต้นแม่นะครับเป็นต้นอุ้มท้อง แล้วก็คลอดนะครับเนาะต้นนี้เป็นต้น ต้นพ่อนะครับเป็น เอาเกสรตัวผู้มาผสมกับต้นนี้นะครับเนาะก็ได้ออกมาเป็น นี่ครับลูกของเขาก็เอาไปลองเพาะกันดูนะครับ เอาละครับท่านไหนที่สนใจนะครับเนาะก็ ทักไลน์กับเฟซตรงนี้นะครับทักมาได้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง มีแค่สิบสองชุดเท่านั้นนะครับมีสิบสองชุดเท่านั้นนะครับ อ่ามี เก็บเงินปลายทางบวกยี่สิบบาทนะครับเนาะ เก็บเงินปลายทางบวกยี่สิบบาทนะครับ ก็สนใจก็ทักมาหาเบิดชัยได้นะครับแบ่งกันไปเลี้ยงแบ่งกันไปเพาะนะครับเนาะท่านอาจจะโชคดีได้บอนสี ต้นใหม่ๆก็ได้นะครับเนาะเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ